สิบ ประเด็นที่ควรรู้ทำไม UBS ที่เข้าซื้อเครดิตสวิสนั้นถึงกลายเป็นดีลประวัติศาสตร์ ข่าวใหญ่ของโลกการเงินการลงทุนตอนนี้ที่ทั่วโลกกำลังจับตามองนะคะ ก็คือการที่ UBS นั้นเข้าซื้อกิจการของ เครดิตสวิส ค่ะ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยนะคะเรียกว่าเป็นดีลมหึมานะคะ ที่หลายคนนั้นจับตามอง เพราะว่าทั้ง UBS แล้วก็ เครดิตสวิส เนี่ยต่างเป็นสองธนาคารยักษ์ใหญ่ที่อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องนี้คืออะไร แล้วตอนนี้กำลังถูกแก้ด้วยแนวทางแบบไหนจากการเข้าซื้อกิจการครั้งนี้นะคะ ลงทุนแมนจะมาสรุปให้ฟังง่ายๆใน สิบ ประเด็นค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ประเด็นแรกเลยเนี่ยนะคะ ทำความเข้าใจประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก่อนค่ะ สวิตเซอร์แลนด์นั้นถือว่าเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงด้านภาคการธนาคารเนี่ยมาอย่างยาวนานนะคะ ด้วยการที่เขาเนี่ยวางตัวเป็นกลางมาโดยตลอดตั้งแต่สมัยยุคสงครามโลกนะคะ อีกทั้งภูมิประเทศของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะคะ ก็เป็นภูเขาเป็นเทือกเขาจะเป็นส่วนใหญ่ทำให้ยากแก่การโจมตี รวมไปถึงก็คงไม่มีใครที่อยากจะมาโจมตีสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่เคยไปหาเรื่องใครก่อนประเด็นที่สองค่ะ ธนาคารสวิสนั้นขึ้นชื่อมากๆนะคะ ในเรื่องของการเก็บรักษาความลับ แล้วก็เก็บทรัพย์สินที่ผู้คนเอามาฝากไว้เป็นอย่างดีนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็จะทราบกันนะคะ ว่ามีเศรษฐีจากทั่วโลกเลยเนี่ยนะคะ เลือกที่จะเอาทรัพย์สินของตัวเองเนี่ยไปฝากไว้ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยมีความเชื่อว่าหากเกิดเหตุการณ์กับทรัพย์สินของตัวเองในประเทศตัวเองเนี่ยนะคะก็มั่นใจได้ค่ะว่าทรัพย์สินที่ถูกเอาไปฝากอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์นั้นจะยังคงอยู่นะคะ ไม่เว้นแม้แต่เศรษฐีหรือว่าเจ้าสัวจากเมืองไทยหลายๆท่านนะคะ ที่ใช้บริการการฝากทรัพย์สินในสวิตเซอร์แลนด์เช่นเดียวกัน ประเด็นที่สามค่ะ ประเด็นนี้เนี่ยเชื่อมโยงมายังเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยธุรกิจของธนาคารนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะคะ จากเดิมที่คนรู้สึกแล้วก็รู้จักกับธนาคารว่าเขาทำหน้าที่รับฝากดูแลทรัพย์สินของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพชรทองเงินสดหรือว่าของมีค่าต่างๆนะคะ เป็นธุรกรรมหลักของธนาคารมาโดยตลอด แต่ตอนนี้เนี่ยนะคะ ธนาคารสมัยใหม่นั้นเนี่ยมีการดำเนินธุรกิจที่เปลี่ยนไปค่ะเขามีการให้บริการด้านวาณิชธนกิจหรือว่า investment banking รวมไปถึงเรื่องของการบริหารความมั่งคั่งหรือว่า wealth management เป็นหนึ่งในธุรกิจหลักแล้ว ก็เลยนำมาสู่ประเด็นที่สี่นะคะ ที่ต้องบอกว่าการที่ธุรกิจหลักของธนาคารพาณิชย์นั้นได้เปลี่ยนไปเนี่ยก็กลายเป็นดาบสองคมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพอธุรกิจสมัยใหม่มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยธนาคารต่างๆเขาก็จะพยายามสร้างนวัตกรรมการเงินที่มันซับซ้อนขึ้นนะคะ รวมไปถึงการปล่อยกู้ให้กับลูกค้าที่ตรวจสอบความเสี่ยงได้ยากขึ้นซึ่งเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไม่กี่ครั้งเนี่ยนะคะ ก็อาจจะสามารถสร้างความเสียหายแบบมโหฬารให้กับบริษัทแบบครั้งเดียว ทำให้มูลค่ากิจการนั้นหายไปอย่างมีนัยสำคัญเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้ได้เช่นกัน เลยนำมาสู่ประเด็นที่ห้านะคะว่าเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นนั้นก็อย่างกรณีล่าสุดนะคะในปี ส องพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ถ้าใครจำกันได้นะคะกับประเด็นที่ทาง เครดิตสวิส นั้นได้มีการปล่อยกู้ให้กองทุน อาร์คิกอส นะคะ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ย อาร์คิกอส เอาเงินก้อนนี้ไปลงทุน แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ เจ๊งขาดทุนกันไปนะคะ ตอนนั้นเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้ตัวของ เครดิตสวิส นั้นเสียหายไปด้วยนะคะ ขาดทุนจากเหตุการณ์นั้นเนี่ย ถ้าจำกันได้เนี่ย ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะคะ อยากให้ทุกคนจำตัวเลขตรงนี้เอาไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าปริมาณของการขาดทุนในครั้งนั้นจาก อาร์คิกอส เนี่ยนะคะ สูงกว่ามูลค่ากิจการที่ เครดิตสวิส เพิ่งจะขายให้กับทาง UBS ไปซะอีกค่ะเลยเชื่อมโยงมายังประเด็นที่หกนะคะ ที่อยากจะเล่าถึงสถานการณ์ปัจจุบันที่อุตสาหกรรมทางการเงินของโลกนั้นกำลังถูกสั่นคลอนนะคะ จากวิกฤตความเชื่อมั่นค่ะ ซึ่งวิกฤตความเชื่อมั่นนี้นะคะ มันมีจุดเริ่มต้นมาจากการที่ธนาคารหลายแห่งในสหรัฐนั้นล้มนะคะ ทำให้ธนาคารที่อ่อนแอทั้งหลายที่เหลืออยู่เนี่ยนะคะ คนก็เริ่มขาดความเชื่อมั่น แล้วก็แห่กันไปถอนเงินเช่นกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะ ก็คือ เครดิตสวิส ค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยมีทรงของความอ่อนแอซ่อนตัวอยู่แล้วด้วยนะคะ มีคนบอกนะคะว่าถ้าในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ย เครดิตสวิส นั้นไม่ได้รับความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนะคะ เปิดมาวันจันทร์วันนี้เนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากนะคะ ที่ เครดิตสวิส นั้นจะเป็นอีกหนึ่ง bank ที่ล้มตามธนาคารในสหรัฐไป เลยนำมาสู่ประเด็นที่เจ็ดนะคะ ที่ทุกฝ่ายนั้นต้องเร่งหาทางออกร่วมกันในช่วงแรกเนี่ยเขาบอกว่าทางออกของเรื่องนี้น่าจะมีอยู่สองทางด้วยกันค่ะ ทางแรกเนี่ยนะคะก็คือ เครดิตสวิส นั้นต้องยื่นล้มละลาย และทางที่สองค่ะ ต้องหาคนมาช่วยเหลือ เครดิตสวิส ให้ทัน ซึ่งทางเลือกแรกนะคะที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะเป็นทางที่ธนาคารกลางสวิสนั้นจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าเครดิตสวิสนั้นเนี่ยนะคะถือเป็นธนาคารที่ใหญ่มาก ถ้าเกิดล้มจริงเนี่ยนะคะจะกระทบกับลูกค้าในประเทศสวิสรวมไปถึงความเชื่อมั่นในระบบการเงินการธนาคารของสวิตเซอร์แลนด์ และก็จะกระทบเป็นลูกโซ่นะคะลามไปยังระบบสถาบันการเงินทั่วโลกด้วยค่ะดังนั้นนะคะธนาคารกลางสวิสเนี่ยก็เลยกลายมาเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญในฉากนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าหน้าที่สำคัญของธนาคารกลางสวิสเลยก็คือการรักษาระบบเสถียรภาพทางการเงินของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เองนะคะ เขาก็เลยต้องพยายามอย่างยิ่งนะคะที่จะต้องเร่งพยายามหาทางออกให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อไม่ให้ประเทศนั้นเจอกับวิกฤตทางการเงิน เลยเป็นที่มาสู่ประเด็นที่แปดค่ะที่หวยเนี่ยดันมาออกที่ UBS ซึ่งเป็นธนาคารคู่แข่งสัญชาติเดียวกันนะคะ ที่ถูกขอร้องแกมบังคับจากธนาคารกลางสวิสให้เข้ามาช่วยเครดิตสวิสในครั้งนี้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยประเทศสวิตเซอร์แลนด์ต้องแย่แน่ๆ จนถึงตอนนี้นะคะต้องบอกว่าธนาคารทั้ง UBS แล้วก็ Credit Suisse เนี่ยนะคะถือเป็นธนาคารยักษ์ใหญ่ที่มีประวัติศาสตร์การดำเนินงานมาอย่างยาวนานนะคะ อย่าง UBS เองเนี่ยจริงๆแล้วเขาย่อมาจากคำว่า Union Bank of Switzerland นะคะทำธุรกิจธนาคารมายาวนานกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ปีก่อนที่จะมีการควบรวมกับ Swiss Bank Corporation เมื่อ ยี่สิบสี่ ปีก่อนนะคะ ในขณะที่ Credit Suisse นั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในธนาคารที่เก่าแก่เหมือนกันนะคะ มีประวัติการทำธุรกิจมายาวนานกว่า หนึ่ง ร้อยหกสิบเจ็ด ปีกันเลยทีเดียว และต้องบอกนะคะว่าธนาคารทั้งคู่นั้นเคยยิ่งใหญ่มากๆนะคะ รู้หรือไม่คะว่าในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยนะคะ เครดิตสวิสเนี่ยเคยใหญ่กว่า UBS ด้วยซ้ำไป และช่วงเวลานั้นก็คือช่วงเวลาก่อนที่จะเกิดวิกฤตซับไพรม์นะคะ UBS ในเวลานั้นเนี่ยมีมูลค่ากิจการอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ล้านล้านบาท ในขณะที่ เครดิตสวิส นั้นมีมูลค่ากิจการสูงถึง เก้า ล้านล้านบาท แล้วก็นับเป็นธนาคารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในเวลานั้นเช่นกันแต่หลังจากที่ เครดิตสวิส นั้นเจอมรสุมรุมเร้าเรื่อยมาเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้มูลค่ากิจการของทั้งสองธนาคารนี้เนี่ยแตกต่างกันไปมากพอสมควรค่ะ UBS นั้นมีมูลค่าบริษัทอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทนะคะ ในขณะที่ เครดิตสวิส นั้นมีมูลค่ากิจการเหลือแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาทเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าดูมูลค่ากิจการล่าสุดนั้นถือว่าลดลงจากจุดสูงสุดของเขาถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว คำถามก็คือว่าแล้วดีลการเข้าซื้อกิจการกันครั้งนี้เขาสรุปราคากันที่เท่าไหร่นะคะ ก็เลยนำมาเป็นประเด็นข้อที่เก้าค่ะที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมูลค่าที่ UBS เสนอซื้อ เครดิตสวิส นั้นอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ซึ่งถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็มีมูลค่าอยู่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน ล้านบาทเท่านั้นเอง แน่นอนนะคะว่าพอตัวเลขนี้ถูกเปิดเผยออกมานะคะ เครดิตสวิส นั้นก็ร้องในใจเลยนะคะว่าจะเป็นไปได้ยังไงนะคะในเมื่อตัวของ เครดิตสวิส นั้นเคยมีมูลค่าสูงถึง เก้า ล้านล้านบาทนะคะ แล้วก็ใหญ่กว่า UBS ด้วยซ้ำไป ทำไมวันนี้เนี่ย UBS ถึงให้ค่า เครดิตสวิส แค่ สามหมื่นสี่พัน ล้านบาทเท่านั้นเอง การเสนอตัวเลขแบบนี้เนี่ยนะคะ ราวกับว่า UBS เนี่ยไม่เห็นคุณค่าของ เครดิตสวิส เลยดังนั้นนะคะ เครดิตสวิส ก็เลยปฏิเสธข้อเสนอในการเข้าซื้อของ UBS ที่มูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐไปทันทีค่ะแต่หลังจากที่ เครดิตสวิส ตอบปฏิเสธไปแล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็กลับมานั่งทบทวนสติอีกทีนึงเนี่ยนะคะ ก็พบว่า เอ๊ะ ถ้าเราปฏิเสธข้อเสนอนี้ของ UBS ไป แล้วไม่มีใครมาเสนอมากกว่านี้ หรือว่าไม่มีเงินช่วยเหลือ หลังจากนี้ล่ะ จะทำยังไงนะคะ ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ย ไอ้มูลค่าของ เครดิตสวิส ที่ UBS เคยให้ที่พันล้านเหรียญเนี่ย มันอาจจะแบบเยอะไปด้วยก็ได้นะคะ เขาอาจจะกลายเป็นธนาคารที่ไร้ค่าขึ้นมาจริงๆก็ได้เหมือนกันก็เลยเกิดการตกลงกันใหม่นะคะ โดยสุดท้ายเนี่ย เครดิตสวิส นั้นนะคะ ยอมรับข้อเสนอซื้อกิจการจาก UBS ที่มูลค่า สามพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ หรือว่าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนแปดพัน ล้านบาท ซึ่งมูลค่ากิจการที่เขาตกลงซื้อขายกันเนี่ยนะคะ ยังต่ำกว่ามูลค่ากิจการทั้งหมดของ เครดิตสวิส ที่มีการซื้อขายกันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวและต้องบอกนะคะว่าราคานี้เนี่ยยังถือเป็นราคาที่ต่ำกว่าการขาดทุนที่ เครดิตสวิส นั้นปล่อยกู้ให้กับ อาร์คิกอส ที่ตอนนั้นเนี่ยขาดทุนอยู่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาทอย่างที่ได้เล่าไปตอนแรกนะคะ เมื่อช่วง สอง ปีก่อนซะอีกค่ะ ตรงนี้เนี่ยนะคะหลายคนก็คงสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าแล้วทำไมเขาถึงต้องซื้อขายกันที่ราคาต่ำขนาดนี้นะคะ ก็เลยนำมาสู่ประเด็นที่สิบค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะสาเหตุสำคัญที่ UBS นั้นซื้อ เครดิตสวิส ได้ต่ำกว่าราคาตลาดมากๆเนี่ยนะคะก็เป็นเพราะว่าตัวของ เครดิตสวิส เองเนี่ยยังมีหนี้อยู่อีกเยอะมากนะคะแล้วก็มีความเสี่ยงที่เงินจะไหลออกอีกจำนวนมากด้วยก็เลยทำให้มีความเสี่ยงที่จะเกิดโอกาสในการที่ เครดิตสวิส นั้นจะล้มละลายเนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะจะว่ากันไปแล้วเนี่ยนะคะ UBS นั้นก็คงไม่ได้อยากจะอยากได้ทรัพย์สินประเภทนี้เข้ามาไว้กับตัวเองสักเท่าไหร่นะคะก็เลยมีเงื่อนไขกับทางธนาคารกลางสวิสค่ะว่าเขาเนี่ยเข้าไปช่วยซื้อ เครดิตสวิส ก็ได้นะคะแต่ทางธนาคารกลางสวิสต้องให้วงเงินกู้กับทาง UBS นะคะเป็นมูลค่ากว่า สองแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าคิดเป็นเงินไทยประมาณ หกจุดแปด ล้านล้านบาทนะคะซึ่งมูลค่าวงเงินกู้ตรงนี้เนี่ยก็สูงกว่ามูลค่ากิจการที่เขาเข้าไปซื้อ เครดิตสวิสถึง หกสิบสอง เท่ากันเลยทีเดียวค่ะพูดง่ายๆนะคะว่า UBS เนี่ยก็เหมือนเอาป้ายขนาดยักษ์ใหญ่มาปักไว้หน้าธนาคารเลยนะคะว่าตอนนี้ใครอยากจะมาถอนเงินจาก เครดิตสวิส ก็มาได้เลยนะคะไม่กลัวอะไรแล้วนะคะเพราะว่า UBS นั้นมี back เป็นพี่ใหญ่อย่างธนาคารกลางสวิสนะคะที่เผื่อสภาพคล่องไว้ถึง หกสิบสอง เท่าตัวกันเลยทีเดียวสรุปแล้วเนี่ยนะคะนี่คือทั้งหมดค่ะของรายละเอียดดีลที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆนะคะของสถาบันการเงินในสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นดีลยักษ์ใหญ่มหึมาที่น่าจะต้องจารึกลงไปในประวัติศาสตร์การเงินโลกกันด้วยนะคะเพราะนี่นะคะถือเป็นเรื่องราวที่กลายเป็นจุดจบของธนาคารเครดิตสวิสที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่ถูกเข้าซื้อกิจการโดยธนาคารคู่แข่งด้วยมูลค่าไม่ถึงหนึ่งในร้อยของมูลค่าที่เคยเป็นสุดท้ายเรื่องนี้นะคะก็คงต้องขอจบด้วยคำพูดของดอกเตอร์นิเวศเหมวชิรวรากรที่เคยกล่าวไว้แล้วก็สะท้อนเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะว่าธนาคารนั้นเป็นธุรกิจที่ดีและจะดีจนกระทั่งวันที่มันเจ๊ง
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย